สวัสดีครับ เพื่อนร่วมทางที่รัก ทุกคนที่กำลังร่วมเดินทางไปกับผม ในการค้นหาคุณค่าทองคำแห่งสุขภาพวิถีธรรมชาติ สิ่งที่ดูเหมือนจะเก่าเก็บ แต่กลับเปี่ยมไปด้วยพลังชีวิตที่รุนแรงอย่างน่าประหลาด วันนี้ผมอยากเชิญชวนให้คุณวางความกังวล และความวุ่นวายของชีวิตที่ต้องดิ้นรนทำมาหากินทิ้งไว้ข้างหลังสักพัก ลองผ่อนคลายบ่าที่แบกรับความกดดันมาทั้งวัน หลับตาลงสักนิด แล้วปล่อยให้จิตใจล่องลอยกลับไปสู่ความทรงจำอันแสนไกล ในที่ที่มีห้องครัวเล็กๆ อบอวลด้วยควันไฟยามเย็นของคุณย่า คุณแม่ คุณยังจำความรู้สึกสงบสุขอย่างน่าประหลาดในยามพลบค่ำได้ไหม กลิ่นหอมฉุนที่อบอุ่นเตะจมูก จากกระทะทอดที่กำลังส่งเสียงฉ่าอยู่บนเตาไฟ หรือรสชาติหวานละมุน หอมกรุ่นในถ้วยแกงร้อนๆในวันที่ฝนพรำ กลิ่นหอมนั้นไม่ได้หรูหราเหมือนน้ำหอมราคาแพง ไม่ได้ฉุนกึกเหมือนเครื่องปรุงรสอุตสาหกรรม แต่มันเรียบง่าย จริงใจ และเปี่ยมไปด้วยจิตวิญญาณของบ้านเกิด ใช่แล้วครับ กลิ่นหอมนั้นคือจิตวิญญาณของต้นใบชะพลู พืชพันธุ์ที่แสนคุ้นเคยที่ขึ้นเลื้อยไปตามเร้า ตามมุมสวน แทรกซึมอยู่ในมื้ออาหารมาหลายชั่วอายุคน แต่ทว่ามีความจริงที่น่าเศร้าและน่าเสียดาย คือในทุกวันนี้เมื่อจังหวะชีวิตสมัยใหม่ พัดพาเราไปอย่างรวดเร็วราวกับพายุ เราดูเหมือนจะจดจำใบชะพลู ในบทบาทที่ต่ำต้อยเพียงแค่ผักสวนครัว ราคาถูกที่ใช้แต่งกลิ่นอาหาร จนเผลอลืมไปว่า ภายใต้ใบรูปหัวใจสีเขียวสด อันบอบบางนั้น คือขุมทรัพย์ทางการแพทย์ อันประเมินค่าไม่ได้ เป็นตู้ยาสมุนไพรวิเศษที่ธรรมชาติได้มอบให้แก่มนุษย์ อย่างใจกว้างอยู่แทบเท้าของเรานี่เอง บอกตามตรงกับคุณเลยนะครับว่า ตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผมมุ่งมั่นศึกษา และค้นคว้าเกี่ยวกับโลกสมุนไพรที่อุดมสมบูรณ์ของบ้านเรา ผมได้พบเจอเรื่องราวที่ทั้งน่าหัวเราะ และน่าร้องไห้ หรือแม้แต่ความเข้าใจผิดที่ส่งผลเสียเกี่ยวกับพืชชนิดนี้ มานับไม่ถ้วน มีผู้คนจำนวนมากแม้แต่ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ใช้ชีวิตมาเกินครึ่งคนแล้ว ก็ยังคงสับสน ลังเล หรือเข้าใจผิดอย่างมหันต์ระหว่างต้นใบชะพลูกับต้นใบพลู หากมองผ่านผ่านด้วยตาเปล่า มันก็เหมือนกันราวกับหยดน้ำ เป็นไม้เลื้อยที่ทอดตัวไปตามพื้นดิน หรือพันรอบต้นไม้อื่น มีใบรูปหัวใจที่งดงาม และอยู่ในวงพริกไทยที่มีรสเผ็ดร้อนเหมือนกัน แต่ถ้าคุณลองใช้ชีวิตให้ช้าลงสักนิด สังเกตให้ลึกซึ้งด้วยใจ คุณจะเห็นความแตกต่างที่ละเอียดอ่อนระหว่างพวกมัน เพื่อนใบชะพลูของเรานั้น มีใบที่บางกว่า นุ่มนวลกว่า ผิวใบมันวาว และมีสีเขียวสดใสเปี่ยมชีวิตชีวา ส่วนเส้นใบก็นุ่นเด่นชัด ราวกับเส้นเลือดฝอยที่กำลังลำเลียงสารอาหารไปเลี้ยงต้น ในขณะที่ใบพลู ซึ่งเป็นใบที่คนเฒ่าคนแก่สมัยก่อนใช้เคี้ยวกับหมากนั้น จะมีใบที่หนากว่า หยาบกว่า และมีสีเขียวเข้มข้น ดูแก่กล้ากว่า ในแง่ของกลิ่นและรสชาติ ใบชะพลูมีกลิ่นหอมฉุนแต่อบอุ่น น่ารื่นรม กระตุ้นต่อมรับรส ส่วนใบพลูนั้นมีรสเผ็ดร้อนแสบซ่าน ฉุนกึก มักใช้เพื่อการฆ่าเชื้อ ที่รุนแรง การแยกแยะนี้แม้จะดูเล็กน้อย แต่สำคัญอย่างยิ่ง เพราะใบชะพลูเกิดมาเพื่อเป็นอาหาร เพื่อเข้าสู่ร่างกายของเราอย่างอ่อนโยน และช่วยรักษาจากภายในด้วยวิถีธรรมชาติที่สุด ส่วนใบพลูนั้นเน้นใช้ภายนอก หรือใช้ในปริมาณที่น้อยมาก วันนี้ลองมานั่งลงข้างๆกัน จิบชาร้อนๆ แล้วเราจะมาค่อยๆแกะเปลือกความลับของพืชบ้านๆชนิดนี้ทีละชั้น เพื่อให้เห็นว่าบางครั้ง ยาวิเศษไม่ได้อยู่ที่ไหนไกล ในป่าเขาลำเนาไพร แต่มันอยู่ข้างเราอยู่ในสวนหลังบ้านของคุณนี่เอง เรื่องราวแรกที่ผมอยากเล่าให้ฟัง เป็นเรื่องราวที่อาจจะตรงกับความทุกข์ใจของใครหลายคน นั่นคือเรื่องราวของวันที่อากาศเปลี่ยนแปลง และอาการปวดเมื่อย ตามข้อกระดูกที่คอยรังควาน คุณก็รู้ใช่ไหมครับว่าบ้านเราอยู่ในเขตภูมิอากาศร้อนชื้น ฝนตกชุก อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยราวกับอารมณ์ของสาววัยรุ่น เพราะเหตุนี้พอถึงวัยที่เริ่มร่วงโรย เมื่อภูมิคุ้มกันเริ่มลดลง หรือแม้แต่คนหนุ่มสาวที่ทำงานออฟฟิศนั่งนานๆ ไม่ค่อยได้ขยับตัว ใครๆ ก็มักจะถูกหลอกหลอนด้วยอาการปวด ข้อไม่มากก็น้อย ความรู้สึกปวดนั้นไม่ได้เกิดจากการกระแทก แต่มันปวดหน่วงๆ มาจากในกระดูก ปวดร้าวที่หัวเข่า ข้อมือ ข้อหลัง ทุกครั้งที่ขยับ ข้อต่อจะส่งเสียงลั่นกึกกัก แห้งผาก ความรู้สึกเมื่อยขบ เหนื่อยล้า ทำให้กินข้าวไม่อร่อย นอนไม่หลับ คุณภาพชีวิตแย่ลงอย่างเห็นได้ชัด ในช่วงเวลาที่เจ็บปวดเช่นนั้น จิตวิทยาโดยทั่วไปของพวกเรา มักจะรีบเร่งหา ยาแก้ปวดขนาดแรงมากิน เพื่อตัดตอนความเจ็บปวดทันที แต่คุณทราบไหมครับว่า ยาเหล่านั้นแม้จะออกฤทธิ์เร็ว แต่ก็เหมือนดาบสองคม กินมากไปก็จะทำร้ายกระเพาะ ตับ ไต ในระยะยาว แล้วทำไมก่อนที่จะพึ่งพาสารเคมี คุณไม่ลองหันกลับมาใช้วิธีของปู่ย่าตายาย กลับมาหาใบชะพลูซักกำมือที่หลังบ้านดูล่ะครับ ตามตำราแพทย์แผนตะวันออก ร่างกายมนุษย์คือจักรวาลขนาดย่อที่ต้องการความสมดุลระหว่างหยินและหยาง ความร้อนและความเย็น อาการปวดข้อกระดูก มักจัดอยู่ในกลุ่มอาการที่เกิดจากความเย็นและความชื้น เข้าแทรกซึมร่างกาย ทำให้การไหลเวียนของเลือดลมในเส้นลมปราณติดขัด เมื่อเลือดลมไหลเวียนไม่ได้ ก็จะเกิดความเจ็บปวด บวมตึง ใบชะพลูที่มีฤทธิ์อุ่นและรสเผ็ดร้อน จึงถือเป็นยาที่มีความสามารถในการอุ่นกลางกระจายหนาวได้อย่างยอดเยี่ยม หมายความว่าเมื่อเข้าสู่ร่างกาย มันจะทำงานเหมือนเตาผิงธรรมชาติ แผ่ความร้อนไปทั่วเส้นลมปราณ ขับไล่ความหนาวเย็นและความชื้นที่ตกค้าง ช่วยอุ่นข้อกระดูกจากลึกภายใน และเปิดทางให้เลือดลมไหลเวียนพลุงพล่าน กลับมาเลี้ยงข้อต่อต่างๆ และถ้าเรามองในมุมของวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ นักวิจัยได้วิเคราะห์และพบว่าในน้ำมันหอมระเหยของใบชะพลู มีสารต้านการอักเสบและระงับปวดตามธรรมชาติที่ทรงพลังอยู่มากมาย พวกมันทำงานเหมือนยาแก้ปวดที่นุ่มนวล ช่วยยับยั้งสารก่อการอักเสบ บรรเทาอาการบวมที่หัวเข่า ข้อมือ คืนความยืดหยุ่นและความเบาสบายให้ร่างกาย ลองจินตนาการดูสิครับ ในยามบ่ายที่ฝนตกอากาศหนาว ได้ซดแกงใบชะพลูใส่หมูสับร้อนๆ หรือดื่มน้ำต้มใบชะพลูอุ่นๆ คุณจะรู้สึกถึงความอุ่นที่ค่อยๆแผ่ซ่านจากกระเพาะไปยังแขนขา อาการปวดจะทุเลาลง การนอนหลับจะง่ายขึ้นและลึกขึ้น นั่นคือการรักษาที่มหัศจรรย์ที่ธรรมชาติมอบให้ ช้าๆ แต่มั่นคงและปลอดภัย แต่ความมหัศจรรย์ของใบชะพลูยังไม่หยุดอยู่แค่การรักษาอาการปวดข้อหรอกครับเพื่อนๆ มีความลับที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น ภารกิจที่สำคัญกว่านั้นที่พืชต้นเล็กๆนี้กำลังแบกรับอยู่ นั่นคือการเป็นผู้กอบกู้อันเงียบเชียบสำหรับผู้ที่กำลังต่อสู้กับโรคเบาหวาน ทั้งวันทั้งคืน เรากำลังอยู่ในยุคสมัยที่โรคเบาหวานกลายเป็นโรคระบาด เป็นฝันร้ายของหลายครอบครัว อาหารการกินที่มีน้ำตาลสูง แป้งเยอะ และวิถีชีวิตที่ขาดการออกกำลังกาย ทำให้ร่างกายเราแบกรับภาระหนักเกินไป เมื่อเป็นโรคนี้ ร่างกายเราเปรียบเหมือนบ้านที่กุญแจประตูเสีย น้ำตาลกลูโคสจากอาหารที่ย่อย แล้วได้แต่ล่องลอยอยู่ในกระแสเลือด โดยไม่สามารถเข้าไปในเซลล์เพื่อเผาผลาญเป็นพลังงานได้ เซลล์ก็หิวโหยพลังงาน ส่วนเลือดก็หวานเหมือนน้ำเชื่อม นำไปสู่ภาวะแทรกซ้อนอันตรายมากมาย ต่อดวงตา หัวใจ ไต และระบบประสาท ข่าวดีสำหรับคุณคือ นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกได้ทุ่มเทวิจัย และพบว่าในใบชะพลูมีสารประกอบฟลาโวนอยด์และอัลคาลอยด์ที่พิเศษมาก คุณลองจินตนาการแบบนี้เพื่อให้เข้าใจง่ายนะครับ ตับอ่อนในร่างกายเราเหมือนโรงงานผลิตลูกกุญแจที่ชื่อว่าอินซูลิน ลูกกุญแจเหล่านี้มีหน้าที่ไขประตูเซลล์เพื่อเชิญน้ำตาลกลูโคสเข้าไป ในผู้ป่วยเบาหวาน โรงงานนี้ทำงานไม่มีประสิทธิภาพ หรือลูกกุญแจอินซูลินบิดเบี้ยว ไขประตูไม่ได้ ตอนนี้แหละครับ สารสำคัญในใบชะพลู จะทำหน้าที่เหมือนช่างซ่อมกุญแจ ผู้ชำนาญและขยันขันแข็ง พวกมันเข้าไปในร่างกาย ช่วยฟื้นฟูการทำงานของตับอ่อน กระตุ้นให้โรงงานผลิตลูกกุญแจอินซูลินที่มีคุณภาพมากขึ้น และที่สำคัญที่สุด มันช่วยฟื้นฟูความไวของรูกุญแจที่หน้าประตูเซลล์ ช่วยให้ประตูเปิดออกได้ง่ายขึ้น ลื่นไหลขึ้น เพื่อต้อนรับน้ำตาลเข้าไป ด้วยเหตุนี้ ระดับน้ำตาลในเลือดจึงถูกควบคุม และลดลงสู่ระดับที่เสถียรตามธรรมชาติอย่างนุ่มนวล โดยไม่ทำให้เกิดภาวะน้ำตาลตกหัวพาบอ แน่นอนครับ ผมต้องย้ำว่าใบชะพลูไม่สามารถทดแทนยารักษาโรคที่แพทย์สั่งได้ทั้งหมด แต่มันเป็นเพื่อนร่วมทางที่แข็งแกร่ง เป็นทางเลือกทางโภชนาการเสริมที่ยอดเยี่ยม ที่ผู้ป่วยเบาหวานไม่ควรมองข้าม การรักษานิสัยการกินที่มีใบชะพลูจะช่วยให้คุณอยู่ร่วมกับโรคนี้ได้อย่างสันติ ลดการพึ่งพายาแผนปัจจุบัน และป้องกันภาวะแทรกซ้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากเรื่องกระดูกและเบาหวานแล้ว ใบชะพลูยังเป็นเกราะป้องกันที่แข็งแกร่งให้กับระบบทางเดินหายใจ และระบบย่อยอาหารของเรา เคยไหมครับที่รู้สึกทรมานเพราะคอแห้งระคายเคือง ไอแห้งๆเป็นพักๆ หรือไอมีเสมหะเรื้อรังไม่หายสักที โดยเฉพาะในวันที่อากาศชื้นแฉะ ในเวลาแบบนั้น แทนที่จะรีบกินยาปฏิชีวนะ ให้ลองนึกถึงใบชะพลู น้ำมันหอมระเหยกลิ่นฉุนในใบชะพลู มีฤทธิ์ที่ฆ่าเชื้อ และต้านการอักเสบสูงมาก เมื่อคุณดื่มน้ำต้มใบชะพลู หรือกินเมนูจากใบชะพลู น้ำมันหอมระเหยนี้จะเคลือบผ่านลำคอ ซึมเข้าสู่เยื่อบุทางเดินหายใจ มันช่วยกำจัดแบคทีเรียที่ก่อโรค ละลายเสมหะ เหนียวข้นที่เกาะติดแน่น ทำให้หายใจติดขัด และบรรเทาอาการไอได้อย่างรวดเร็ว มันเหมือนยาน้ำแก้ไอจากธรรมชาติ ปลอดภัยและอ่อนโยน เหมาะทั้งกับผู้สูงอายุและเด็กเล็ก ช่วยให้ปอดของคุณสะอาดและแข็งแรงขึ้น ไม่เพียงแค่ดีต่อปอด ใบชะพลูยังเป็นเพื่อนซี้ เป็นคู่หูของกระเพาะอาหาร มีบางวันที่เราเพลิดเพลินกับการกินมากเกินไป หรือกินของที่มีโปรตีนสูง มีไขมันมาก ย่อยยาก ทำให้ท้องอืด แน่นท้อง รู้สึกเหมือนมีก้อนหินถ่วงอยู่ในท้อง ทรมานมาก ในตอนนั้นฤทธิ์ที่อุ่นและรสเผ็ดของใบชะพลูจะแสดงอานุภาพ มันกระตุ้นให้ระบบย่อยอาหารทำงานอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น เพิ่มการบีบตัวของกระเพาะอาหาร เร่งการหลั่งน้ำย่อยเพื่อจัดการกับอาหารอย่างรวดเร็ว เพียงแค่ใบชะพลูเล็กน้อย อาการท้องอืด แน่นท้องจะหายไป คืนความเบาสบาย สดชื่นให้กับคุณ คนโบราณว่าไว้ ข้าวสามถ้วย ยาสามขนาน แต่สำหรับใบชะพลู มันเป็นทั้งข้าวที่อร่อย และยาที่วิเศษ ช่วยให้เราเจริญอาหารและย่อยดี นั่นแหละคือรากฐานของสุขภาพที่ยั่งยืน และนี่คือสรรพคุณหนึ่งที่ผมเชื่อว่าใครก็ตามในพวกเรา โดยเฉพาะคนที่มีพ่อแม่ชรา จะต้องสนใจและซาบซึ้งใจมาก นั่นคือความสามารถในการป้องกันโรคอัลไซเมอร์ และภาวะสมองเสื่อม คุณรู้ไหมครับ ความกลัวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของวัยชรา บางครั้งไม่ใช่ความตาย ไม่ใช่ความเจ็บปวดทางกาย แต่คือการลืมเลือน ลืมเลือนว่าตัวเองเป็นใคร ลืมเลือนความทรงจำที่งดงามในวัยหนุ่มสาว และที่เจ็บปวดที่สุด คือการลืมใบหน้าของคนที่รักที่สุด โรคอัลไซเมอร์เปรียบเหมือนยางลบที่โหดร้าย ค่อยๆ ลบความทรงจำไปทีละน้อยในแต่ละวัน ทิ้งไว้เพียงความว่างเปล่าอันกว้างใหญ่ในจิตใจของผู้สูงอายุ แต่ธรรมชาติช่างน่าอัศจรรย์ที่ได้ซ่อนสารสำคัญ ที่มีความสามารถในการปกป้องเซลล์ประสาท ยับยั้งการทำลายสารสื่อประสาทสำคัญ ในสมองไว้ในใบชะพลูเล็กๆนี้ การเติมใบชะพลูลงในเมนูอาหารประจำวัน ให้ปู่ย่าตายาย พ่อแม่ก็เหมือนกับการที่เรากำลังเสริมความแข็งแรงให้กับสะพานแห่งความทรงจำ ปกป้องเส้นใย เชื่อมโยงทางประสาท ช่วยให้สมองยังคงแจ่มใส เฉียบคมอ นั่นคือวิธีที่เราจะรักษารอยยิ้มแห่งการจดจำ เรื่องเล่าเก่าๆ เพื่อให้ท่านได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข จำหน้าจำชื่อลูกหลานได้ไปตลอดชีวิต นั่นไม่ใช่ความสุขที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคนเป็นลูกหลานหรอกหรือครับ ฟังมาถึงตรงนี้ แน่นอนว่าหลายท่านคงใจจดใจจ่อ อยากจะวิ่งไปตลาดซื้อใบชะพลูมาทำอาหารแล้วใช่ไหมครับ แต่ช้าก่อนอย่าเพิ่งรีบร้อนครับ เพราะการกินก็ต้องเรียนรู้ การห่อของก็ต้องรู้วิธีเปิด ผมมีเคล็ดลับสำคัญสุดยอด เป็นกฎเหล็กในการปรุงใบชะพลู ที่ผมอยากให้คุณจำให้ขึ้นใจ เพราะถ้าไม่รู้ข้อนี้คุณอาจจะสูญเสียคุณค่า ทางโภชนาการอันล้ำค่าของพืชชนิดนี้ไปถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กฎข้อนั้นสรุปสั้นๆได้ว่าใบชะพลูต้องคู่ไขมัน ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ขอให้จำไว้ว่า ใบชะพลูไม่ได้เป็นแค่ยา แต่มันยังเป็นคลังสมบัติที่เต็มไปด้วยเบต้าแคโรทีน เบต้าแคโรทีนคือสารตั้งต้นของวิตามินเอ ซึ่งเป็นสารอาหารทองคำที่ช่วยให้ดวงตาสดใส ป้องกันโรคจอประสาทตาเสื่อม และเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแกร่งให้กับร่างกาย แต่ทว่าวิตามินเอเป็นสาวน้อยที่เอาแต่ใจและถือตัว เธอไม่ยอมละลายในน้ำ แต่จะยอมละลายในไขมันเท่านั้น นั่นหมายความว่าถ้าคุณแค่ต้มใบชะพลูในน้ำเปล่ากินเล่น หรือแกงเลียงโดยไม่มีน้ำมันเลย ร่างกายคุณจะแทบดูดซึมวิตามินเอไม่ได้เลย มันจะไหลผ่านร่างกายทิ้งไปอย่างน่าเสียดาย เพราะฉะนั้นเพื่อที่จะจับสารอาหารล้ำค่านี้ไว้ให้ครบถ้วน เพื่อให้วิตามินเอยอมอยู่รับใช้ร่างกาย คุณจำเป็นต้องปรุงใบชะพลูร่วมกับน้ำมันพืช มันหมู หรือต้มรวมกับเนื้อสัตว์ปลาที่มีไขมันตามธรรมชาติ การผสมผสานนี้ไม่เพียงแต่ทำให้อาหารส่งกลิ่นหอม รสชาติมันอร่อย กระตุ้นต่อมรับรส แต่ยังเป็นยานพาหนะที่จะพาวิตามินเอตรงเข้าสู่กระแสเลือด ไปหล่อเลี้ยงดวงตาและผิวพรรณของคุณ เพื่อช่วยให้คุณนำความรู้นี้ไปใช้ได้ทันที วันนี้ผมจะไม่สอนทำหมูห่อใบชะพลู หรือแกงคั่วหอยขมที่คุ้นเคย เพราะเมนูเหล่านั้นใครๆก็ทำเป็นแล้ว ผมอยากเชิญชวนให้คุณเข้าครัวกับผม เพื่อลองทำเมนูที่แปลกใหม่กว่า ประณีตกว่า และบำรุงสุขภาพสุดๆ นั่นคือเมนูยำปลาทูใบชะพลู นี่คือการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างรสเค็มของท้องทะเล และกลิ่นหอมนวลของท้องทุ่ง ลองจินตนาการว่า คุณกำลังยืนอยู่ในครัวที่แสนรัก เตรียมมื้อเย็นอันอบอุ่น ก่อนอื่นให้เลือกซื้อปลาทูที่สดที่สุด ตัวหนา ผิวเป็นมัน ตาใสแจ๋ว ปลาทูเป็นปลาทะเลที่อุดมไปด้วยโอเมก้าสาม ซึ่งเป็นไขมันดีที่มีประโยชน์มหาศาล ต่อหัวใจและสมอง นำปลามาล้างให้สะอาด หั่นเป็นท่อน แล้วลงทอดในกระทะน้ำมันที่เดือดพล่าน ลองฟังเสียงน้ำมันเริง ระบำซู่ซ่า สูดดมกลิ่นปลาทอดหอมฟุ้งไปทั่วครัว ปลุกทุกประสาทสัมผัสที่หลับไหล เมื่อปลาสุกเหลืองทอง หนังกรอบ เนื้อในขาวจะวะ นุ่มหวานและมันย่อง ให้ตักขึ้นมา ค่อยๆแกะเอาแต่เนื้อ ทิ้งก้าง ฉีกเป็นชิ้นพอดี คำ อย่าลืมเก็บน้ำมันทอดปลาที่หอมฉุยนั้นไว้หน่อยนะครับ มันมีโอเมก้าสามอยู่เพียบเลย ต่อมาคือส่วนที่เป็นจิตวิญญาณของเมนูนี้ นั่นคือน้ำยำ ให้ปรุงน้ำปลาหวาน อมเปรี้ยว ที่รสเข้ม ข้นกลมกล่อม เลือกน้ำปลาแท้อย่างดี ผสมกับน้ำตาลทรายสีทอง น้ำมะนาวสดเปรี้ยวจี๊ด และกระเทียมพริกขี้หนูสับละเอียดเผ็ดร้อน ชิมดูให้แน่ใจว่าได้ความสมดุลของสี่รส เปรี้ยวเผ็ด เค็มหวาน ให้แตะลิ้นแล้วรู้สึกตื่นตัว และสุดท้าย พระเอกที่ขาดไม่ได้คือ ใบชะพลู เลือกใบเพสลาด ไม่แก่ไม่เราอ่อนเกินไป ล้างฝุ่นดินให้สะอาด ผึ่งให้แห้งสนิท แล้วม้วนกลม ซอยด้วยมีดคมๆ ให้เป็นเส้นฝอยบางๆ สีเขียวสดน่ามอง ขั้นตอนสุดท้าย คลุกเคล้าเนื้อปลาทูทอดกรอบกับใบชะพลูซอย ราดน้ำยำรสเด็ดลงไป แล้วตะล่อมเบาๆ ให้ส่วนผสมดูดซึมรสชาติ เวลาทาน ให้ตักคำโตๆ ที่มีทั้งปลาและใบเข้าปาก ความรู้สึกแรกคือความกรอบ มัน หวานฉ่ำของปลาทู ผสานกับรสเผ็ดอุ่น หอมฉุนเป็นเอกลักษณ์ของใบชะพลู แล้วถูกกระตุ้นด้วยน้ำยำเปรี้ยวหวานเผ็ดเค็ม เมนูนี้ไม่เพียงแต่อร่อยจนแทบกลืนลิ้น แต่ยังเป็นยาสูตรผสมที่ยอดเยี่ยม ไขมันธรรมชาติจากปลาทูจะช่วยละลาย และดูดซึมวิตามินเอจากใบชะพลูได้อย่างหมดจด ส่วนฤทธิ์ที่อุ่นของใบชะพลูจะช่วยย่อยโปรตีนมหาศาลจากปลา ป้องกันอาการท้องอืด อาหารไม่ย่อย นี่คือความสมดุลของหยินหยางที่สมบูรณ์แบบ เป็นศิลปะการกินเพื่อรักษาโรคที่บรรพบุรุษเราถ่ายทอดมา หรือถ้าคุณไม่อยากกิน แต่อยากใช้ใบชะพลูรักษาอาการปวดข้อจากภายนอกล่ะ วิธีทำก็ง่ายแสนง่าย เหมือนเล่นขายของตอนเด็กๆเลยครับ แค่เดินออกไปที่สวน เด็ดใบชะพลู แก่ๆมากำมือหนึ่ง จำไว้นะครับว่าต้องเป็นใบแก่ เพราะใบแก่มีน้ำมันหอมระเหยมากกว่าใบอ่อน นำมาล้างให้สะอาด ตำให้แหลกละเอียด แล้วคั้นเอาน้ำสีเขียวเข้มข้นออกมา จากนั้นผสมน้ำคั้นนั้นกับน้ำมันมะพร้าวหรือน้ำมันระกำเล็กน้อย เพื่อทำเป็นน้ำมันนวดธรรมชาติ ทุกคืนก่อนนอน ให้เวลาตัวเองสัก สิบห้า นาที ถึง ยี่สิบ นาที เพื่อมอบรางวัลแห่งการผ่อนคลายให้ตัวเอง ใช้น้ำมันผสมนี้ดวดเบาๆ บริเวณหัวเข่า ต้นคอ บ่าไหล่ที่ปวดเมื่อย ความอุ่นจากฝ่ามือของคุณผสานกับสารสกัดจากใบชะพลูจะซึมลึกเข้าสู่ผิวหนัง ให้ความร้อนแก่จุดชีพจร สลายความปวดร้าว ช่วยให้กล้ามเนื้อคลายตัว และพาคุณดำดิ่งสู่การนอนหลับที่แสนสบาย หลับลึก ไม่ฝันร้าย ตื่นเช้ามา คุณจะรู้สึกตัวเบาสบาย สดชื่นเหมือนเพิ่งชาร์จ พลังมาเต็มเปี่ยม เห็นไหมครับ ใบชะพลูยอดเยี่ยมแค่ไหน และที่ยอดเยี่ยมยิ่งกว่า คือคุณสามารถเป็นเจ้าของตู้ยามีชีวิตนี้ได้ที่บ้านโดยไม่ต้องเสียเงินสักบาท ไม่ต้องเดินทางไปหาที่ไหนไกล ใบชะพลูเป็นพืชที่มีพลังชีวิตรุนแรงน่าทึ่ง มันเหมือนกับนิสัยสู้งานและอดทนของชาวบ้านเรา คุณไม่จำเป็นต้องเป็นวิศวกรการเกษตร ผู้เก่งกาจหรือมีมือเย็นถึงจะปลูกมันได้ แค่ขอแบ่งกิ่งแก่ที่มีรากติดมาด้วย จากบ้านเพื่อนบ้านนำมาปักชำลงในดินที่ชื้น เย็นสบาย ใต้ร่มไม้ใหญ่หรือตามแนวเร้า แม้แต่บ้านในเมืองที่คับแคบที่ดินแพงหูฉี่ คุณก็แค่ใช้กล่องโฟมเก่าๆ หรือกระถางพลาสติก วางไว้ที่ระเบียงที่มีร่มเงา เท่านี้ก็พอ เพียงแค่คุณรดน้ำสม่ำเสมอวันละครั้ง ไม่นานจากกิ่งปักชำที่ดูแห้งเหี่ยวไร้ชีวิต จะแตกยอดอ่อนสีเขียวขจี เต็มไปด้วยความหวัง รากจะชอนชัยแผ่กว้าง แม่ไม้แตกหน่อเป็นลูกไม้ และเพียงแค่ หนึ่งถึงสอง เดือนสั้นๆ คุณก็จะเป็นเจ้าของสวนสมุนไพรเขียวชอุ่ม อุดมสมบูรณ์ ความรู้สึกในทุกยามบ่าย ที่ถือตะกร้าออกไปสวน เด็ดใบสดสด สะอาด ปราศจากสารเคมี ที่เราดูแลมากับมือ เพื่อไปปรุงมื้อเย็นให้ครอบครัว มันเป็นความสุขและความสงบใจ อย่างบอกไม่ถูกเลยครับเพื่อนๆ มันไม่ใช่แค่ผักปลอดสารพิษ แต่มันคือความรัก ความใส่ใจ ความพิถีพิถัน ในสุขภาพที่คุณมอบให้กับคนที่คุณรักที่สุด และทุกครั้งที่มองเห็นกอใบชะพลูเขียวงามหลังบ้าน คุณจะรู้สึกใจเบาขึ้น เชื่อมั่นในความใจกว้างของธรรมชาติมากขึ้น เรื่องราวของใบไม้รูปหัวใจใบเล็กๆ แต่แฝงไว้ด้วยพลังที่เหนือธรรมดา ในวันนี้คงต้องขอพักไว้เพียงเท่านี้ แต่ผมหวังว่าการแบ่งปันจากใจนี้จะไม่หยุดอยู่แค่ตรงนี้ แต่มันจะเปิดประตูสู่นิสัยใหม่ การรับรู้ใหม่สำหรับคุณและครอบครัว ธรรมชาติมักซ่อนสิ่งมหัศจรรย์ไว้ในสิ่งที่เรียบง่ายที่สุดเสมอ ขอเพียงเราใส่ใจสังเกต รับฟัง และเห็นคุณค่า อย่ามัวแต่วิ่งไล่ตามความหรูหราฟุ่มเฟือย จนลืมเลือนคุณค่าอันล้ำเลิศที่อยู่เคียงข้างกาย และเพื่อเปลี่ยนความรู้นี้ให้เป็นการกระทำที่เป็นรูปธรรม ผมมีคำท้าทายเล็กๆ แต่น่าสนุกสำหรับคุณในสัปดาห์นี้ ลองไปตลาด ซื้อปลาทูสดๆ และใบชะพลูสักกำ มาทำเมนู ยำปลาทูใบชะพลู ที่ผมเพิ่งแนะนำไป หรือแค่นั้น แกงจืดใบชะพลู หมูสับอร่อยๆสักถ้วย เชิญทุกคนในบ้านมาทานด้วยกัน จากนั้น ลองฟังเสียงร่างกายตัวเองดูว่า คุณรู้สึกสบายท้องขึ้น กินข้าวอร่อยขึ้น และนอนหลับสบายขึ้นไหม ลองสังเกตรอยยิ้มของพ่อแม่ ของลูกหลาน เมื่อได้ลิ้มรสอาหารที่คุณปรุงด้วยความรักทั้งหมดที่มี หากคุณมีสูตรอาหารเด็ดๆจากใบชะพลู หรือมีประสบการณ์การรักษาโรคดีๆ จากพืชชนิดนี้ที่ปู่ย่าตายายถ่ายทอดมา อย่าเก็บไว้คนเดียวครับ จงแบ่งปันอย่างใจกว้างในช่องคอมเมนต์ของวิดีโอนี้ เพื่อให้เราได้เรียนรู้ร่วมกัน ร่วมกันเติมเต็มคลังความรู้พื้นบ้าน ร่วมกันสร้างสังคมแห่งการมีสุขภาพดี มีความสุข และมีประโยชน์ การแบ่งปันของคุณแม้จะดูเล็กน้อย แต่อาจจะช่วยคนอื่นที่กำลังมืดมนหาทางออกเรื่องสุขภาพได้มากมาย ทุกๆคอมเมนต์ ทุกๆการแชร์ของคุณ คือก้อนอิฐที่ช่วยก่อร่างสร้างบ้านแห่งสุขภาพของพวกเราให้มั่นคงยิ่งขึ้น หากคุณรู้สึกว่าวิดีโอนี้มอบมีค่าให้กับตัวคุณ ไม่ว่าจะเป็นความสุขเล็กๆ น้อยๆ หรือความรู้ที่มีประโยชน์ โปรดมอบปุ่มไลค์ให้ผมเพื่อเติมพลังให้ผมเดินหน้าต่อไปในเส้นทางนี้ กดปุ่ม subscribe ติดตามช่อง และอย่าลืมกดรูปกระดิ่งข้างๆ เพื่อที่เราจะไม่พลาด บทสนทนาที่น่าสนใจ เรื่องราวที่เล่าสู่กันฟัง เกี่ยวกับสุขภาพและโภชนาการในครั้งต่อไป ขอบคุณที่สละเวลาอันมีค่าของคุณมารับฟังเสียงกระซิบจากใจนี้ ขอให้คุณและครอบครัวมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ พบเจอความสุขในทุกมื้ออาหารที่เรียบง่าย และพบความสุขในทุกลมหายใจที่สงบ สวัสดี และพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ